สวัสดีพี่น้องครับ ผมทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสู่กู่สู่คนครับ ตอนนี้ครับพี่น้องอยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อครับผม ตอนนี้บ่าวเบิร์ดอยู่หน้าเวทีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรออีกจักครู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องเข้ามาครับผมบ่าวเบิร์ดจะทำการปักหมุด ขายลิงก์นะครับผมเอ้ยขายบัตรกลุ่มปิดนะครับผม ขายบัตรกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยลิงก์ก็ขึ้นครับพี่น้องครับผมทักทายเด้อครับผมยามแลงๆเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสมากครับผมวันนี้ครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตปักหมุดลิงก์นะครับผมขออนุญาตปักหมุดลิงก์เด้อพี่น้องครับ นี่ ลิงก์มาแล้วนะครับผมพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันละกันครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเบิร์ดอยู่บริเวณหน้าเวทีเลยนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ด้วยนะครับผม อลังการแถบพี่น้องเวทีเสียงวิหคปี5มื้อนี้ครับผมวันนี้นะครับผม ช่วง4 โมงแลงพี่น้องครับผมทีมศิลปินพระเอกนางเอกเฮาครับผมจะมาซ้อมลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นพี่น้องครับผมอิทธิพลคนสวดสารน้ำตาโสเพณีครับพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผม บรรยากาศดีแฮงพี่น้องร่มเย็นสวยสวยพี่น้องแดด แดดแอบร้อนนิดนึงครับผมแต่ก็อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับผมมื้อนี้ผู้ใดมาเบิ่งฟรีเด้อครับผมผู้ใดมาก็ได้เบิ่งฟรีพี่น้องมื้อนี้ อาจสิได้เบิ่งตากแดดแหน่จักหน่อยครับผมมื้ออื่นผู้ใดมาได้บอกเลยว่าม่วนม่วนแบบว่าเต็มที่แฮงพี่น้องสอดแจ้งจ่างป่างนำกันพี่น้องมื้ออื่นครับผมเวทีสวยมากครับขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีแอดมินเบิร์ดสวัสดีครับผมอีหล่าอาอายเลิกเรียนยังจ้า โรงเรียนน่าจะเลิกแล้วนะครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม เวทีปีนี้สีโทนสว่างมากพี่น้องเบิ่งแล้วแบบว่าเฮาสบายตาพี่น้องว่าบ่ครับ เป็นแบบว่าโทนเย็นตาเลยนะครับพี่น้องเล่นไฟเข้าไปยามมื้อแลงนี่โอ้ย ตาสะออนหายพี่น้องเข้าไปรอแล้วบ่าวเบิร์ดเจอกันในกลุ่มนะครับผมอาอายมาซ้อมด้วยไหมน่าจะมานะครับผมบักลาบ่แน่ใจให้กันครับ รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในเด้อครับผมส่วนอีพ่อแม่ผู้ใดบ่ซื้อบัตรครับผมกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดปักหมุดให้แล้วนะครับผมบัตรราคาเพียง159 บาทเท่านั้นเด้อ บัตร159 บาทคุ้มเป็นคุ้มแท้พี่น้องครับผมมื้ออื่นรถแห่พร้อม2หน่วยเนาะพี่น้องเนาะหน่วย1หน่วย2พี่น้องยังมาแล่งกะชมคอนเสิร์ตและเบิ่งต่อก่อนต่อสอดแจงพี่น้องคุ้มเป็นคุ้มครับผมวันที่4กับวันที่5นะครับผม159 บาทรับชมได้2หมู่พุ่นเด้อ นี่บรรยากาศนะครับผมรอในกลุ่มแล้วเด้อจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับ ใหญ่สวัสดีครับ รอแล้วจ้าเจอกันนะครับผมซื้อกลุ่มปิดที่ไหนครับจากใจเกินร้อยสวัสดีจากใจเกินร้อยนะครับผม จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดปักหมุดให้แล้วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยเด้อครับเด้อ รอในกลุ่มเราเด้อจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมรอแล้วค่ะเจอกันนะครับเจอกันนะครับผมสวยมากเวทีดูเย็นตามากขอบพระคุณนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของ ข้างหลังเวทีนะครับพี่น้องตอนนี้จะได้เสือเข้ากลับมาเคลียร์สุดเคลียร์อย่างอยู่พี่น้องครับผมใหญ่สุดใหญ่อย่างเนาะพี่น้องเนาะมือแรกจะลั่นจะคลิปต่อพี่น้องซ้อมเสมือนจริงนะครับผมเป็นวันที่2นะครับผมมื้อนี้แต่งหน้าจะเตรียมแถพี่น้อง ทดสอบระบบทุกระบบเลยนะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับผมในวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นกับเปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องครับผมปักหมุดแน่จ้าตอนนี้ปักหมุดแล้วนะครับผมลิงก์ขึ้นบ่เนาะพี่น้องครับ ตอนนี้ลิงก์ขึ้นไหมครับผมบ่าวเบิร์ดปักให้แล้วนะครับผมปักหมุดลิงก์อยู่ตารางแล้วเด้อพี่น้องเด้อรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันนะครับผมเจอกันครับพี่น้องครับ
พี่ครับ เตรียมผมขอถามเนี่ยมื้อนี้เขาแสดงสิ
เมียนครับ
เขาเรียนว่าจะโมงครับ
อัน 4 โมงแรกนี่หมอลำเพิ่นสิมาล่ำเรื่องต่อก่อนครับผมแต่ว่าคอนเสิร์ตเริ่ม3 ทุ่ม ละแม่น
มื้อนี้รับตามเลิกจะทุ่มครับ
เลิกน่าจะเลิกครับผมเพราะว่าเริ่มสคริปต์คอนเสิร์ตนี่3 ทุ่มแต่เสิร์ฟไหมครับ
อ๋อ
แต่ว่าจังหน่อยนี่หมอลำเพิ่นสิมาออกมาลำใจแค้นลำเรื่อง
เริ่ม3 ทุ่ม ก็เป็นประมาณ
จะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว
ประมาณนั้น อันนี้จะเป็นในส่วนของบริเวณ พี่ๆเพื่อนเสียบคนเนาะพี่น้องเนาะรอเลยกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมขึ้นค่ะโอเคครับผมสวัสดีครับลูกชายสวัสดีแม่ครับผมปักหมุดสืบบานเนจ้าบ่าวเบิร์ดปักแล้วนะครับผมขึ้นบ่เนาะพี่น้องครับผมบางคนก็ขึ้นบางคนก็บ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะส่วนพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมบ่เห็นหมุดครับผมกดออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมกดออกจากไลฟ์สดแล้วก็เข้าใหม่เบิ่งเด้อแม่เด้อปังๆเด้อทุกคนขอบพระคุณนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมอันนี้เป็นทีมเสียบขนนะครับพี่น้อง พี่ทีมขนเข้าพี่น้องเบิ่งขนนะครับผมขนงามงามพี่น้อง ขนฟูแห้งพี่น้องเพราะว่าเพิ่นตากขนซุมือครับผมนี่ รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมแสดงมือนี่ติจ้าน้องเบิร์ดแสดงพรุ่งนี้ครับผมวันนี้เป็นวันเตรียมความพร้อมนะครับผมเป็นมือเตรียมความพร้อมเป็นมือซ้อมใหญ่ครับผมมือนี้เนาะมืออื่นเปิดฤดูกาลครับพี่น้องพรุ่งนี้ทำการแสดงจริงๆนะครับผมเรียนเชิญพี่น้องเด้อที่อยู่ทางบ้านครับผมผู้ใดอยากมานะครับผมเชิญนะครับผมบัตรราคาบัตรหน้างานอาจจะ120 บาทพี่น้อง บัตรหน้างานนะครับผมแสดงที่ สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนนะครับผมอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับผมส่วนอีพ่อแม่ผู้ใดนะครับผมเดินทางมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบัตรราคากลุ่มปิดแค่159 บาทเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ159 บาทนี้มีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกเลยนะครับผม159 บาทนะครับผมได้ม่วนกับรถแห่หน่วย1หน่วย2พี่น้อง ยามมื้อเว้นพี่น้องหัวค่ำครับผมจะสนุกไปกับรถแห่หน่วยที่1แล้วก็หน่วยที่2นะครับผมตกแรงมากพี่น้อง รับชมคอนเสิร์ตและเมืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นต่อพี่น้อง 3 ทุ่มจนว่าฮอด6 โมงเช้าสอดแจ้งจ่างป่าง2มื้อติดต่อกันพี่น้องวันที่ 4 กับวันที่ 5 นะครับผมในราคา 159 บาทนะครับผมพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันซื้อสามารถกดลิงก์ซื้อได้เลยตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ159 บาทบอกเลยว่าคุ้มเป็นคุ้มครับพี่น้องสวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีครับ 17 เจอกันเมืองกาญจ้าเจอกันเมืองกาญนะคะวันที่ 17 นะครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าลูกชายเจอกันในกลุ่มนะครับแม่อันนี้เป็น ลังนะครับผมปีนี้ล่างเขาใส่แบบนี้เลยพี่น้องครับผมบอลนกพงศกรเฮานะครับผมอนุมัติงบมาพี่น้อง ให้ใช้ลังแบบนี้เลยนะครับผมนี่พี่น้องแบบดีเลยพี่น้องกันฝนได้ด้วยนะครับผม แชร์ให้แล้วครับพี่เบิร์ด ขอบพระคุณนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมแม่ก็ซื้อตั้งแต่เมื่อ แม่ก็ซื้อตั้งแต่มื้อแรกแล้วลูกโอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อปังๆค่ะขอบพระคุณนะครับผมแม่เข้ารอหลายมื้อแล้วลูกเจอกันมื้ออื่นแม่ครับผมมื้ออื่นนะครับผมทำการแสดงจริงนะครับผมพี่น้องครับผมผู้ใดอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ มาหาลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมหนางานเด้อพี่น้องครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับผมวันที่ 4 ตุลานะครับผมเปิดฤดูกาลปีที่ 5 นะครับผมคอนเสิร์ตและเมืองต่อกรทำนองขอนแก่นนะครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมสวัสดีพ่ออลิศด้วยนะครับผม รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมปังๆนะคะขอบพระคุณนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณเทิงหานครับพี่น้องนี่ แผนกต่างๆกำลัง เล่งมือด้วยครับพี่น้องตอนนี้อาจารย์นักดนตรีเขามาตั้งเครื่องแล้วพี่น้องจ้างน้อยเพื่อสิออกมาซ้อมรำเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อแล้วจ้าน้องเบิร์ดขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับผมสวัสดีค่ะน้องเบิร์ดสวัสดีครับผมเจอกันจ้าเจอกันนะครับผมน้องจีนคิดฮอดพี่ๆด้วยจ้าคิดถึงนะครับน้องจีนนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันนะครับผมน้องจีนคิดฮอดพี่ๆครับผม ซื้อเข้าวันแรกแล้วค่ะลูกโอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อมื้ออื่นแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับผม เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะพี่น้องเนาะเปิดฤดูกาลปีที่ 5 นะครับผมสำหรับ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับพี่น้องไว้ไว้เนาะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวนึงพี่น้อง 107 วันนะครับผมบักหลานับมาตั้งแต่มื้อปิดฤดูกาลพี่น้องจนว่าฮอดมื้อนี้พี่น้อง จาก107มื้อเหลือมื้อเดียวพี่น้องไวแฮงพี่น้องไวแฮงอีหลีครับผมเฮงๆปังๆค่ะขอบพระคุณนะครับผมกทมฝนกำลังตกหนักเลยลูกดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมขอให้ปังๆนะครับขอบพระคุณนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณเทิงเวทีนะครับพี่น้อง เดินโรงเรียนกว้างกวางพี่น้องมืออื่นมาเด้อครับผม 3,000 กับมาครับผม สามารถมีพื้นที่รองรับได้พี่น้องครับผมส่วน ต้นไม้เทิงต้นไม้รับได้ประมาณ500คนพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ บ่ได้เงินหมื่นน้ำหมู่บ่ได้เข้ากลุ่มน้ำหมู่ดอกเอา โอ้ยเป็นตาเลียตวนแต่น้อยอีพ่อหอย ปักหมุดเข้ากลุ่มค่ะปักแล้วนะครับผมโอ้ย อาจารย์แม็ก แกแม่นกรีดใส่กล่องมาหันนี่ เต รอในกลุ่มแล้วค่ะ ซื้อบัตรบัญชีไหนครับบ่าวเบิร์ด ซื้อบัตรบัญชีหจกนะครับผมบัญชีหจกเลยนะครับผม 0743473833 นะครับผม159 บาท ชื่อบัญชีหจกหมอลำเสียงวิหคนะธนาคารกสิกรไทยเด้อ นะครับผมปังๆจ้าขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับแม่ครับ แผนกพี่ๆคอนวอยครับผมกำลังติดตั้งระบบต่างๆด้วยพี่น้องเนาะการไฟบ่ทันขึ้นครับตอนนี้นะครับผมอีกสักน้อยนะครับพี่น้องครับ น่าจะเพียบพร้อมกันเมื่อสุขคนส่วนพี่น้องเนาะ นี่เป็นบริเวณใต้เวทีนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องยางเราเบิ่งแต่เวทีก่อนพี่น้อง แม่รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมขอให้เสียงวิหคดังๆปังๆปลอดภัยจากฟ้าฝนสาธุครับผมแนะนำขั้นตอนอีกครั้งสวัสดีครับพี่เบิร์ดรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมพอๆกันในกลุ่มครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องไตเวทีเฮ้าครับผมแดนเซอร์ก็สามารถโยงสิแล้วพี่น้อง ฮะ นี่ อันนี้น้องฟูตี้นะครับผมคิวบ้านลบเพราะว่ามื้อเช้านี่ไปบ้านเชียงมาบ่โอ้ยแต่งหน้าจะเต็มมื้อแรงก็จะเต็มอีกพี่น้องครับผมแต่งหน้านะครับผมรันสคริปต์เสมือนจริงนะครับผมซ้อมใหญ่อีกมือนึงพี่น้องครับผม จักหน่อยเพิ่นสิล่ำเรื่องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันผู้ใดบ่อยากซื้อบัตรเบิ่งมื้ออื่นนะครับผมมานั่งตากแดดเบิ่งมื้อนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องบรรยากาศครับผม บรรยากาศเดิมๆกำลังจะกลับมาแล้วพี่น้อง รถ6ล้อ10คัน20คันจอดเรียงกันสายลายขางไว้ที่พี่น้องออกงานนะครับผมคาราวานความสุขนะครับผมสิออกออนทัวร์มอบความมอนความสุขพี่น้องรับชมผลงานการแสดงสุดอลังการทั่วประเทศครับพี่น้องครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับผมสำหรับการออนทัวร์ฤดูกาลปีที่5นะครับผมพี่น้องหลายคนอาจจะเห็นคิวงานเดือนตุลาคมแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับผมเบิ่งคิวงานเดือนตุลาคมดีๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยู่ไกลเฮียนไผนะครับผมสามารถเดินทางมาให้กำลังใจลูกหลานได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมคิวงานเดือนนี้ก็หยุด3มื้ออีหลีเด้อพี่น้อง29 30 31นะครับผมนอกนั้นก็เต็มเมิดพี่น้อง นี่ บรรยากาศหน้าเวทีนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเม้นต์เลยนะครับปักหลายยางมาตากแดดพี่น้อง รอแล้วครับเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผม เจอกันหน้าจอด้วยลูกเจอกันหน้าจอนะครับผมแม่เข้ารอแล้วครับลูกเจอกันนะครับผมคืนนี้ซ้อมลำใหม่วะเวิร์ด จักหน่อยนะครับผมอีกสักครู่นะครับผมจะเป็นการซ้อมลำนะครับผมลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นพี่น้องอิทธิพลคนสวนสารน้ำตาโซพี่นี่ครับผม3 ทุ่มโดยประมาณนะครับผมจะรันสคริปต์คอนเสิร์ตนะครับผมซ้อมใหญ่อีก1วันนะครับผมรันสคริปต์เสมือนจริงเนาะพี่น้องเนาะแต่งหน้าเต็มนะครับผมอุปกรณ์การแสดงฉากเวทีนะครับผมเต็มรูปแบบพี่น้องคืนนี้ครับผมซ้อมใหญ่อีกวันหนึ่งนะครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันนะครับผมเข้ากลุ่มแล้วครับเจอกันในกลุ่มนะครับปังปังทีมงานครับขอบพระคุณนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าลูกจ๋าขอบพระคุณนะครับแม่รอในกลุ่มแล้วจ้า เจอกันในกลุ่มนะครับแม่ครับผมคืนนี้ลูกเบิร์ดมีเวลาอะไรให้ดูไหมคืนนี้ถ้าเป็นการแสดงน่าจะไลฟ์ไม่ได้นะครับผมถ้าเป็นการแสดงน่าจะไลฟ์บ่ได้เด้อแม่เด้อกำลังใจทีมงานครับขอบพระคุณนะครับผมท่านใดได้เงินหมื่นขอใส่น้ำแน่เพราะได้เข้ากลุ่มน้ำหมู เลขที่ใหญ่ไหมครับ ปังๆทุกคนเด้อลูกขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดลิงก์ด้านล่างครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคา159 บาทเท่านั้นนะครับผมมื้ออื่นละเด้อพี่น้องเด้อราคา159 บาทนะพี่น้องเนาะได้เบิ่งทั้งรถแห่พี่น้องได้ม่วนนำกันครับผมรถแห่เสียงวิหคหน่วยที่1หน่วยที่2นะครับผมแล้วก็ส้มลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะครับผมรับชมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้พี่น้องอลังการแท้แน่นอนพี่น้องเนาะ เต้ยสอดแจ้งนำกันพี่น้อง2มือติดครับผมวันที่4กับวันที่5นะครับผมในราคา159 บาท คุ้มเป็นกลุ่มพี่น้องงานนี้ครับผมเข้ากลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันนะครับผมเวทีสวยมากขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเด้อพี่น้องครับผมปักหมุดด้านล่างนะคะแม่นครับผมตอนนี้ครับผมอีพ่ออีแม่เฮานะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมบ่เห็นหมุดอยู่ด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อกดออกจากไลฟ์สดก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมมันจะขึ้นอยู่ด้านล่างพี่น้องครับผมมุมซ้ายนะครับผมมุมซ้ายด้านล่างนะครับผมจิ้มเลยนะครับผมบัตรราคาเพียง159 บาทเท่านั้นนะครับผมเดินทางมาหอจอดถึงแล้วพี่น้องครับผมฤดูกาลปีที่หาเนาะหมอลำเสียงมีหกนกพงศกรครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันนะครับผมเจอกันหน้าจอนะคะลูกเจอกันนะครับผมขอให้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เด้อเสียงวิหคเปิดวงอย่างสวยงามด้วยเถิดสาธุสาธุครับผมรอในกลุ่มแล้วเจอกันนะครับผมเจอกันในกลุ่มครับแม่ บัตรหน้างานเท่าไหร่คะแอดบัตรหน้างาน120 บาทครับ บัตรหน้างาน120ครับผม เข้าไม่เป็นเคยซื้อบัตรแล้วแต่เข้าไม่ได้ท้องฟ้าสีสดใสมาก แม่นครับผมท้องฟ้าสดใสแห้งพี่น้อง วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสพี่น้องคุณนะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแห้งพี่น้องมื่นคอยฟ้าเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้หมอลำเสียวิหคเฮงปังๆทุกคนเด้อ ครับผม รอในกลุ่มแล้วค่ะลูกอยากไปหน้าเวทีมากเลยค่ะมาเด้อครับผมมืออื่นครับผม เปิดฤดูกาลพี่น้องโดดๆเทือเด้อมาหาลูกหาหลานพี่น้องมาม่วนนำกันครับผม มาหาลูกหาหลานได้หลายเด้อพี่น้อง น้องเบิร์ดปีนี้แม่พลอยมาไหมครับยังไม่ทราบนะครับผมยังไม่ทราบเลยครับแม่ ขอให้บอสนกจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งทางซ้ายมือหันหน้าเข้าไปเวทีนะครับอย่าลืมนะครับบอกกล่าว หลวงพ่อกลวยให้ช่วยเปิดฟ้าด้วยครับครับผมรอในกลุ่มแล้วครับเจอกันนะครับผมคืนนี้น้องไอซ้อมด้วยไหมซ้อมครับผมเจอกันหน้าจอขอให้การแสดงพรุ่งนี้ราบรื่นจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่ๆก็มาทางใจลูกๆได้ให้ถึง 2,500 นะครับขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้พี่น้อง ทีมพีๆเฮ้านะครับผมเสียบขนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเตรียมขนพี่น้องกำลังเตรียมขนนะครับผมเสียบขนเสียบกระบะอยู่พี่น้องกระบะเป็นยังไงงามพี่น้องปุ่นนะพี่น้อง นี่อันนี้น่าจะเป็นเพลงโชว์ของบอสนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเพลงโชว์ วง คนสวยมากพี่น้องคนสวยแห้งพี่น้อง รอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับผมไปนั่งดูซ้อมได้บ่ครับได้ครับผมมานั่งเบิ่งก็ได้ครับผม ตอนนี้นะครับผม ทักทายพี่น้องทางบ้านสุขุสุคนครับผมที่กำลังเข้ามารับชมใหม่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ทันกดลิงก์เด้อครับผมกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วได้ในราคา159 บาทเท่านั้นนะครับผม159 บาทพี่น้องได้ม่วนกับรถแห่หน่วย1หน่วย2พี่น้องได้รับชมคอนเสิร์ตนะครับผมแล้วก็ฟังล่ำม่วนๆพี่น้องเตเตอโซแต่จะว่าสอดแจ้งพุ่นละพี่น้อง6 โมงเช้าจังแยกจากกันพี่น้อง2มือติดนะครับผมในราคา159 บาทเท่านั้นนะครับวันที่4กับวันที่5เด้อ วันที่4นี่เปิดฤดูกาลอยู่ที่โรงเรียนบ้านคอดอนแค้นพี่น้องครับผม ส่วนวันที่5นะครับผมพี่น้องพอๆกันอยู่ที่วัดโนนสว่างนะครับผมวัดหลวงปู่เจริญเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมกับรถแห่คือเก่าล่ะพี่น้อง1 1 2ครับผมอ่ะ ขออภัยพี่น้องจะเข้านะครับผมขออนุญาตจิบน้ำจักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวบักหลามาทักทายเด้อพี่น้องเด้อเจอกันพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผม แม่ตื่นเต้นเลยลูก ขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณพี่น้องครับผม ขอบพระคุณทุกแรง support นะครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องสู้กูสู้คนสู้หม่องสู้บอลเด้อครับ ตอนนี้รถแห่มาแล้วนะครับผมรถแห่มาเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องนี่ รถแห่มาแล้วนะครับผมตอนนี้แม่ค้าร้านขายเนาะพี่น้องเนาะกำลังมาแล้วครับ นี่ รถแห่เข้ามาประจำการแล้วนะครับผมหน่วย1หน่วย2สีชมพูนั่นพี่น้องสีชมพูก็มาแล้วนะครับตอนนี้สีเขียวเข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับผมเมื่อเช้านี้สีเขียวไปที่บ้านเสี่ยงพี่น้องครับผม สีเขียวไปที่บ้านเชียงนะครับเมื่อเช้า อยากเห็นมือกลองครับผม ปีหายิงใจแห้งแม่นครับผมปีหายิงใจแห้งครับผม30 ธันวาคมมาเล่นอยู่วัดป่าอำเภอบัวลายใช่ไหมครับเดี๋ยวแอดจะเช็คให้อีกทีนะครับผมไม่แน่ใจครับแม่ รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มครับพี่น้อง รถแห่มาแล้วนะครับผม รอนั่งดูหน้าฮ้านจ้า เจอกันหน้าฮ้านครับผม ไม่ว่าจะเปิดวงปิดวงก็เข้าตลอด โอ้ ขอบพระคุณอีแม่หลายครับผม ขอบพระคุณพี่น้องสู่คนสู่คนเด้อครับผมที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม สนับสนุนลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรโดยดีเสมอมาครับพี่น้องครับผม ให้ลูกหลานมาเท่าใดขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ เวทีใหญ่มากนะครับผม เวทีอีหลีใหญ่แฮงพี่น้อง ในไลฟ์สดนี่อาจจะเป็นแบบว่าจิกลิกแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าเวทีแบบ มาเบิ่งหน้าเวทีแบบมันใหญ่แฮงพี่น้อง เวทีใหญ่มากนะครับผม แล้วก็ฉากสวยมากพี่น้อง ฉากถึกแดดแบบออร่าแฮงพี่น้อง รอในกลุ่มแล้วค่ะ เจอกันในกลุ่มนะครับผม เจอกันในกลุ่มนะครับผม พื้นที่บริเวณพร้อมมากเลยพี่น้อง บ่มีขี้ตมขี้หยังพี่น้องครับผม มาเด้อครับผม มาเด้อ มื้ออื่นครับผม มาพ้อกันครับผม ลูกหลานนะครับผม เอาผลงานการแสดงฤดูกาลปีที่ 5 นะครับผม มาฝากตอนพี่น้องนะครับผม สุขุสุขคนละเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มนะครับผม จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม บัตรราคา 159 บาทเท่านั้นนะครับ อยากเข้ากลุ่มต้องทำไงจ้า จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผม พี่น้องจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผม มันจะไปที่แชทเพจนะครับผม แล้วก็โอนเงินนะครับผม ตามจำนวนเงินที่อยู่หน้าลิงก์นะครับผม 159 บาทนะครับผม พี่น้องครับผม เอาง่ายๆครับผม พี่น้องโอนเงินที่อยู่ โอนเงินนะครับผมที่อยู่ด้านหน้าลิงก์นะครับผม ราคา 159 บาทนะครับผม โอนไปที่เลขบัญชีนะครับผม หจก.หมอลำเสียงวิหคนะครับผม แล้วก็โอนแล้วพี่น้อง ส่งสลิปมาแชทเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะทำการส่งลิงก์ให้เด้อพี่น้องเด้อ คือบ่เห็นธงชาติ พุ้นเนี่ยครับผม ธงชาติครับผม ธงชาติอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวครับ อันนี้รถนี่พี่น้อง พี่แพ้วธิดาครับผม เซโลเลตนะครับผม ลดบวมแอลกอฮอล์ ลดอาการเมาครับ